จุดสูงสุดในการทำบุญนั้นคือต้องได้ฟังธรรมต้องได้เข้าใจ ถ้าเราให้ทานให้ทานโดยตนเองไม่เข้าใจเลยมันจะได้บุญแต่ไม่ได้กุศล บุญนั้นส่งไปสูงสุดถึงสวรรค์แต่กุศลนั้นส่งไปไกลถึงนิพพาน กุศลนั้นสามารถกั้นชั่วแล้วก็งอกงามขึ้นมาซึ่งคุณงามความดีเรื่อยๆจนถึงทำให้จิตใจผู้ที่มีกุศลนั้นบริสุทธิ์ด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นก็ขอผสมเกสรแห่งบุญ ธรรมดาต้นไม้อย่างต้นมะม่วงหรือต้นไม้ที่มันมีดอกก่อนที่มันจะออกผลนี้ดอกของมันจะต้องมีเกสรตัวผู้ตัวเมีย ถ้าเกสรตัวผู้ตัวเมียไม่ได้ผสมกันแม้มันจะเป็นดอกมันก็ไม่เป็นลูก จึงอาศัยพวกแมลงบ้างพวกแมลงผู้แมลงผึ้ง บินไปโดยไปไปดอมดมไปเชยชมหมู่มวลปุพาชาติดอกไม้นั้นจากดอกแล้วสู่ดอกเล่าจากดอกนี้สู่ดอกโน้นในการที่แมลงผู้ผึ้งไปดูดเอาน้ำหวานแล้วบินไปสู่อีกดอกหนึ่งนั้นมันไม่ได้เอาเพียงน้ำหวาน มันยังเอาเกสรของดอกตัวผู้ตัวเมียเนี่ยติดเท้ามันไปผสมให้แก่ดอกอื่นแล้วก็จะทำให้มันเป็นลูกเป็นหมากมิฉะนั้นมันก็เป็นดอกเปล่าๆไม่มีลูกจึงบอกว่าบุพผาดัวดวงหอมเฮยกิน บานเหือแห้งย่ามแหล่งกะหล่นได้ นานแล้งบานมาไม่มีแมลงผู้ผึ้งผสมพันธุ์ก็หล่นได้ การให้ทาน หรือการทำอะไรก็ตามสิ่งที่เรียกว่าเราเราทำบุญ ถ้าบุญนี้ไม่เลยไปถึงกุศล ก็เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานแต่ไม่ขยายไปถึงความเป็นลูกเป็นหมากขยายพันธุ์ต่อไป ต่อไปบุญนั้นก็จะหมดปุญญัญจะสะวินัสติบุญนั้นก็จะสิ้นไปเพราะมันไม่ออกลูกออกหมากเป็นกุศล ทำยังไงบุญจะเป็นกุศลตรงนี้สำคัญ พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกพระ ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินหรืออาจจะเคยได้ยินก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้พระนี่ไปบริโภคข้าวน้ำโภชนะอาหารชาวบ้าน ปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มโดยการรับมาเปล่าๆเมื่อเธอทั้งหลายได้รับอามิสทานข้าวน้ำโภชนะอาหารจากชาวบ้านแล้ว เธอจงตอบแทนคุณค่าอันมากมายประมาณไม่ได้นั้นด้วยการให้ทำเป็นทาน โดยก่อนภิกษุทั้งหลายแมลงผู้ผึ้ง โบกโบยบินจากรวงลังไปสู่หมู่มวลบุพาชาติไปดูดดมไปดูดเอาน้ำหวานแล้วก็ผสมเคล้าคลึงเกสรตัวผู้ตัวเมียให้ติดกันเป็นลูกเป็นหมากไม่ทิ้งความชอกช้ำระกำขมขื่นไว้ให้ดอกไม้กลีบมันชอกช้ำสีมันเศร้าหมอง และบินจากไปดูดเอาน้ำหวานผสมเกสรให้แล้วจึงบินจากไปให้ต้นไม้เป็นลูกเป็นดอกชั้นใด แม้เธอทั้งหลายก็จงไปสู่ทิสาภาคสู่หมู่บ้านดุจเดียวกันนั้น จะถาปิปุพโลบุพังวันนคันทังอเหทยัง ปาเรติรัสมาทายะเอวังคาเมมุนีจเร แมลงผู้พึ่งหมู่พมรบินไปเชยชมเกสรหมู่มวลบุพชาติไม่ทำให้สีมันชอกช้ำไม่ให้กลีบมันเศร้าหมองร่วงหล่นดูดเอาน้ำหวานผสมเกสรให้ดอกไม้แล้วจึงบินจากไป เอวังคาเมมุนีจเร มุนีผู้สงบผู้ฝึกตนดีแล้วจงสัญจรไปสู่หมู่บ้านคาเมแปลว่าบ้าน ไปสู่หมู่บ้านสู่ที่สาภาคใดๆด้วยเดียวกันนั้น อาตมามาจากสกลนครพระสงฆ์องค์เจ้ามาจากหลายวัดหลายวาเราเลกเนคขมะจารีชีพราหมณ์เหล่านี้มาจากสกลนครนครพนมหนองคายมุกดาหาร อุบลราชธานีกรุงเทพมหานครบ้างก็มี ทั้งหมดนี้เปรียบเสมือนแมลงผู้พึ่งมาจากหลายถิ่นหลายที่ อาหารหวานขาวที่ท่านตั้งเรียงรายเอาไว้นั้น เป็นความเบ่งบานจากจิตใจท่านซึ่งเบ่งบานด้วยคุณงามความดีขยายกลีบเบ่งบานออกมาเหมือนดอกไม้ออกมาเป็นผลิตผลของทานที่ท่านมาเลี้ยงดูหมู่พระสงฆ์และเหล่าเนคขมจารีนี้ พวกอาตมาทั้งหลายก็เหมือนแมลงคู่ผึ้งกับจิตใจที่เบ่งบานเหมือนดอกไม้ของพวกท่านทั้งหลาย ก็ขอผสมเกสรนี้ก่อนที่จะไปรับเอาน้ำหวานนั้น ปุญญเกเสสยิงผสมเกสรแห่งบุญเพื่อบุญของท่านจะได้เจริญงอกงามต่อไปด้วยเวลาอันสั้นและก็รีบร้อนอีกด้วยเพราะต้องรอคอยกันนาน ท่านทำบุญแปลก อุทิศบุญให้แก่ตนเอง <laughs> คำมันบอกภาษาภาคอีสานว่าแจกเข่าให้เจ้าของ แม่นตัวเนาะคันว่าคนตายแล้วท่านทำบุญอุทิศให้พ่อใหญ่ศรีท่านพ่อใหญ่ศรีตาย ก็แสดงว่าแจกเข่าเอาบุญแจกเข่าพ่อใหญ่ศรี อันนี้แจกเข่าให้เจ้าของโอ้ยเป็นตะอ่อนซ่อนสะอ่อนใจ อนุโมทนานั้นแปลว่าอ่อนซ่อน ภาคอีสานว่าอ่อนซ่อนสะอ่อน เป็นภาษาไทยอนุโมทนาแปลว่าชื่นชมยินดี สิ่งที่พระท่านว่ายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังสัพพิติโยน เรียกว่าอนุโมทนาคาถา แต่ท่านไม่แปลเป็นภาษาไทยเราฟังไม่รู้เรื่องคิดว่าดอกไม้ท่านก็คงบานเปล่าไม่เป็นรูปเป็นหมากเพราะไม่เข้าใจกฎหมายเถรสมาคมเดี๋ยวนี้ออกมาบังคับก่อนที่จะฉันอาหารก่อนที่จะรับทานสิ่งใดให้อนุโมทนาเป็นภาษาไทยก่อน ตามรอยแห่งพระอริยเจ้าเหมือนสมัยพุทธเจ้าแต่พระเราก็ไม่ค่อยได้กระทำวันนี้ถ้าอาตมาไม่ได้อนุโมทนาเป็นภาษาไทยก็น่าเสียดายกลัวจะเป็นบาปไม่คุ้มกับบุญที่ท่านได้ทำ ภาษาบาลี เรียกการทำบุญอุทิศให้ตนเองนี้ว่า ชีวกะพัตตัง จำไว้บ้างก็ดีเขียนไว้ในสมุดก็ดีชีวกะพัตตังนี่แปลว่าทำบุญอุทิศแก่ผู้มีชีวิตอยู่คือตัวเองหรือใครก็ตามที่ยังไม่ตาย แต่ถ้าทำบุญให้แก่คนตายแล้วเรียกว่ามะตะกะพัตตัง มะตะกะพัตตังแปลว่าภัตอาหารสำหรับผู้ตายแล้ว ผู้ตายแล้ว แต่อันนี้เรียกว่าชีวกะพัตตังท่านอย่าคุยกันนะถ้าผู้ใดคุยกันแล้วท่านจะไม่ได้ผสมเกสรช่วยกัน จำไม่ได้ก็ไปเอาในเทปเทปท่านบันทึกเสียงไว้อยู่ ชีวกพัตตังนี้เราเกือบจะลืมในแผ่นดินไทยเกือบจะไม่ได้ทำ อาตมาว่าอาจารย์วิทูลก็ดี คุณคำล่าก็ดีคุณสุวรรณภาก็ดีอาจารย์อภิญญาก็ดี เป็นผู้กระทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ทำมานานแล้วแต่เป็นผู้กระทำในสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายได้กระทำพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญเป็นการกระทำด้วยสติปัญญา ในสมัยพุทธกาลขอเล่าเรื่องเพื่อรวบรัด วันหนึ่งพระพุทธเจ้าของเราท่านนั่งอยู่ในวัดนั้นแหละเชตวัน ภิกษุไปบิณฑบาตแล้วกลับมา มากราบพุทธเจ้าว่าอาภูตังพันเตอัจฉริยังพันเตน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยมีพระเจ้าค่ะ บ้านนายโคฆาตบ้านนายเพชฌฆาตฆ่าโค ไม่รู้แกจะทำอะไร แกฆ่าโคมาทุกวันไปบิณฑบาตวันไหนได้ยินเสียงโคร้องที่ถูกเชือดในร้องอยู่อย่างนั้น เสียงโคถูกเชือดร้องอยู่ตลอดสามวันแล้วสี่วันมาแล้ว แกคงจะทำการทำงานหรืออาจจะทำบุญใหญ่ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าภิกษุทั้งหลายเธออย่าได้คิดเช่นนั้นยี่สิบห้าปีเราอยู่ที่นี่ นายโคฆาตนี้แม้แต่ ข้าวช้อนเดียวเขาไม่เคยใส่บาตรเลย เธออย่าคิดว่าเขาจะฆ่าโคเพื่อทำบุญเพื่อทำงานอื่นใดภิกษุ อีกสามวันข้างหน้าเสียงนี้จะหายไป เธอจะไม่ได้ยินเสียงโคร้องในบ้านหลังนั้นอีกแล้ว วันนี้วันที่สี่อีกสามวันนี้จะหมดไปเสียงโคเพราะอะไร พระพุทธเจ้าก็เล่าให้ฟังว่าเสียงที่เธอได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงโคแท้ แต่เป็นเสียงของนายโคฆาตคนฆ่าโคนั่นเองเขากำลังจะตาย เดี๋ยวนี้กรรมนิมิตบีบคั้นเขา เขาถูกเชือดเหมือนโคเขาจะร้องอย่างนั้นจนสิ้นใจแล้วก็ไปตกนรก ทีนี้เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า นายโคฆาตนี่แกกินอาหารผักไม่เป็น เมืองไทยเราเนี่ยก็มีหลายคนกินผักไม่ได้ถ้าวันไหนไม่ได้กินเนื้อแล้วก็อยู่ไม่ได้ ร้านเอี่ยมจิตที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง แกขายหินขายทราย ตายไปแล้วเมื่อต้นปีลูกเขาข่าวมาบอก อายุแกหกสิบเอ็ดปีร่ำรวย แต่แกไม่กินผัก แกกินแต่เนื้อ คนไม่กินผักไม่ได้ นายโคคาดนี่ก็เหมือนกัน แกจะต้องปิ้งเนื้อกินแกงกินต้มกินกินผักไม่ได้ วันหนึ่งแกฆ่าโคแล้วไปขายเอาเนื้อล่ำๆไว้ย่าง ไว้แล้วก็ไปอาบน้ำ บอกเมียว่าเธอดูนะฉันกลับมาจะกินข้าว บังเอิญเพื่อน เพื่อนของผัวนั่นแหละ เพื่อนของนายโคคาดมีแขกมาบ้าน ก็เลยขึ้นมาบอกว่านี่เธอ เพื่อนของฉันไปไหนบอกไปอาบน้ำ ฉันอยากจะได้เนื้อ แขกมาบ้านแขก วี ไอ พี หน่อยแขกผู้ทรงเกียรติหน่อย ภรรยาของนายโคคาดบอกว่าเนื้อไม่มี มีแต่ย่างเอาไว้เขาจะกินเอง ท่านอย่าได้เอาเลยไปหาซื้อที่อื่นเถิด ครูผู้ที่เป็นเพื่อนนี่บอกว่าไม่เป็นไร แกอยู่กับที่มันแกหาได้ทุกเมื่อฉันเอาก่อนละ บอกเพื่อนเถอะบอกว่าฉันเอาไปเลย แกคงหาได้แกคงทำเนื้อส้มเนื้ออะไรไว้ก็เลยเอาย่างไปเลย นายโคคาดเนี่ยแกอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมา มาถึงก็จะกินข้าวนั่งลงภรรยาก็เอาอาหารสำรับกับข้าวมาให้ มีข้าวแล้วก็มีส้มผักมีอาหารอย่างอื่น แกกินไม่ได้ แกถามว่าเนื้อที่ฉันย่างไว้ไปไหน ภรรยาก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อนท่านมาเอาไปแล้ว ฉันห้ามก็ไม่ฟังถือเอาไปโดยพลการบอกให้หาเอาใหม่ นายโคข้าลุกขึ้นปึงปังโมโห บอกฉันไม่กิน ฉันกินไม่ได้ แล้วก็เดินเข้าไปในครัวไปเอามีดคมๆอยู่ในครัว เดินลงไปใต้ถุนไปที่คอกงัว เอามือล้วงเข้าไปในปากงัวนั้นดึงลิ้นมันออกมาแล้วแกก็เชือด ตัดลิ้นมันออกมามันร้องครวญคราง เลือดไหลโจกแล้วแกก็เอามาย่างกิน ย่างสดๆงัวตัวนั้นมันก็ร้องไปร้องมาเลือดไหล ต่อมาเมื่อย่างเนื้อเสร็จแกก็กิน แกคงจะหิวจัดแกก็กินตะกะตะกรามปรากฏว่าแกกัดลิ้นของแกขาดออกมา บาปทันตาเห็นเมื่อลิ้นขาดเลือดก็ไหล เป็นรางริน หลังจากนั้นแกก็คางครวญคางมุนงัวตัวอยู่ใต้ถุน ในขณะที่งัวตัวนั้นมันเจ็บมันคางแกก็คางข้างบน ทีนี้ลูกชายของแกก็สังเวชสลดใจ ไปฆ่างัวตัวที่อยู่ใต้ถุนนั้นเสีย งัวนั้นตายไปแต่พ่อไม่ตายพ่อก็คางเหมือนงัว ส่วนแม่นั้นสังเวชลูกก็สลด ก็เลยบอกลูกว่าลูกเอ้ยกรรมนี้จะตก ใส่กระหม่อมเจ้า เมื่อพ่อเจ้าตายไปกรรมนี้จะมาตกที่เจ้าอีก เจ้าอย่าให้กรรมนี้ตกใส่เจ้าเลย กรรมพันธุกรรมมันเป็นเผ่าพันธุ์ลูกผัวเมียสืบทอดถึงกัน แม้แต่ผัวทำบุญเมียทำบุญลูกทำบุญพ่อแม่ทำบุญมันถึงกันอยู่ บาปบางอย่างก็ถึงกัน แม่ก็เลยบอกลูกหนีจากบ้านเถอะ อย่าอยู่เลยนะกรรมนี้จะตกใส่กระหม่อมเจ้า ลูกนี้ก็กราบแม่ แล้วก็ไปกราบพ่อที่กำลังคางอยู่ตรงนั้นนะลาแล้วก็หนีไปเลย ต่อมานายโคฆาตนี่ร้องอยู่อย่างนั้นเจ็ดวันก็ตาย ภรรยาก็เผาศพเผาอะไรให้ส่วนลูกชายคนเดียวนั้นก็หนีไป หนีไปอยู่เมืองตักกศิลา ไปเป็นลูกเขยนายช่างทองตีทองตีอะไรขาย ต่อมาก็มีลูกออกมาอีกสองคนเล่าเรื่องให้ลูกฟังเรื่องของปู่พ่อของพ่อให้ลูกฟังพ่อได้กระเซาะกระเซิงหนีมาจนมาอยู่เมืองนี้จนมาได้กับแม่เจ้าจนได้ลูกเนี่ย ปู่ของลูกนั้นเป็นอย่างนี้ ลูกนั้นเป็นคนมีบุญเคยได้ศึกษาธรรมเคยได้ฟังธรรมอาจจะเหมือนพวกเราที่เคยมาบวชชีพราหมณ์อย่างนี้ตายไปแล้วไปเกิดใหม่มาจากสวรรค์นั้นมีเชื่อทางศีลธรรมในใจวันนั้นได้ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดเลื่อมใสรู้จักบาปบุญคุณโทษขึ้นมาสำนึกนึกถึงพ่อ พ่อของเรานี่เล่าเรื่องปู่ของเรา ฆ่าโคตัดลิ้นมันย่างกินแล้วกัดลิ้นตนเองขาดจนตายแต่ไฉนพ่อเราจึงไม่รู้จักทำบุญพ่อเราจึงไม่รู้จักเข้าวัดฟังธรรมเอ๊ะทำอย่างไรก็สงสารพ่อตนเองนี่รู้จักบาปจากบุญก็เข้าวัดบ้างทำบุญบ้างฟังธรรมบ้างชวนพ่อเข้าวัดพ่อก็ไม่เข้า ชวนพ่อทำบุญพ่อก็ไม่ทำบุญ วันหนึ่งก็ไปไปไปคุยเรื่องพ่อให้พระพุทธเจ้าฟัง อยากจะให้พ่อได้รู้จักบาปจากบุญอยากให้พ่อได้ทำบุญกลัวพ่อจะเป็นเหมือนปู่ที่ไม่เคยรู้จักบุญเลยมีแต่บาป พระพุทธเจ้าก็แนะนำถ้าหากพ่อเธอไม่ยอมรับฟังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเธอจงทำบุญให้แก่พ่อ ทำอย่างไรอุทิศส่วนบุญเหมือนวันนี้ เรียกว่าอุทิศบุญให้แก่ตนเอง อุทิศบุญให้พ่อก็ได้ลูกจะทำให้พ่อจะทำให้แม่ก็ได้ เมื่อวันก่อนอาตมาก็พาโยมทำมีคนหนึ่งแกมาวัดเป็นประจำเป็นน้องเขยของอาตมาแต่อยู่คนละบ้าน ถ้าเวลางานที่วัดมีอย่างงานปฏิบัติธรรมเขาจะทำงานจนผอมเลยอดตาหลับขับตานอนห้าปี ที่แบกที่ค้ำคนมาปฏิบัติธรรม แต่วันนี้แกเป็นโรคมะเร็ง เป็นตุ่มในนี้ไปตัดแล้วก็มะเร็งกระจายกำลังจะตายอยู่โรงพยาบาล เมื่อสองวันก่อนอาตมานั่งสมาธิอยู่ดึกๆประมาณตีสามได้ยินเสียงมาเรียกในหู ก็ลุกขึ้นมาทันทีเลยนั่งๆเปิดประตูมาไม่มีใคร จำได้ว่าเสียงนี้มันเสียงไอ้คนที่มันไข้อยู่โรงพยาบาล พอสว่างมาอาตมาก็รอรอรถ ก็พอดีมีรถโยมมาทำบุญเช้าโยมสมนึกแกก็ไม่ค่อยสบายแล้วแกก็ไปทำงานที่บ้านให้แต่ไปมีเวลาพักผ่อน อาตมาก็ให้โยมพาไปดู ไปที่โรงพยาบาลแกไม่ตื่นนะแกมีแต่หลับตาไม่รู้เรื่องนะกาคิดว่าคงตายแน่ ก็บอกลูกบอกเมียว่าไปทำบุญนะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นายอมรเนี่ยคนที่ยังไม่ตายเรียกว่าชีวกะพัตตัง พัดสำหรับผู้ตาย พระพุทธเจ้าแนะนำนายคนนี้ นายคนนี้ก็นิมนต์พุทธเจ้า นิมนต์พระสงฆ์ขึ้นไปฉันที่บ้าน พ่อก็อยู่ตรงนั้นเชิญมาก็ไม่มา ลูกก็ถวาย อิมานิมะยังพันเต ชีวกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปิตามาตานิ แกก็ว่าของแกไป ข้าพเจ้าขอถวายชีวกภัตพร้อมทั้งบริวารนี้ เป็นบุญเป็นกุศลแก่บิดาของข้าพเจ้าแก่มารดาของข้าพเจ้า ผู้ไม่เคยเข้าถึงพระรัตนตรัย ผู้ไม่เคยรู้จักศีลรู้จักธรรม อย่างนี้เรียกว่าลูกจูงพ่อจูงแม่ พ่อแม่ได้ฟังลูกพูดอยู่ต่อหน้าผู้นั้นน้ำตาไหล ร้องไห้โฮออกมาว่าลูกเราเนี่ยแม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นในโลกหน้า มันก็ยังเป็นห่วงเราถึงขนาดนี้ พ่อก็กลับมา มาหมอบลงต่อหน้าพุทธเจ้า พุทธเจ้าได้แสดงธรรม เรื่องลูกที่กตัญญูนั้นสามารถทำตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ ได้แม้แต่ยังเป็นๆหรือตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์วิทูลก็ดี ตระกูลสัตตาก็ดี อันนั้นอาจารย์คำล่าสุวรรณภาเหล่านี้ทำบุญให้แก่ตนเอง อาตมาอยากจะให้แผ่ไปอีกหน่อย ให้บิดามารดาด้วย ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษด้วย อย่าขี้ทีเลยเด้อ บ่เบิดดอก ให้เพิ่นแน่ พ่อแม่ที่มีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ พ่อแม่ที่ตายไปแล้วในชาติก่อนๆ ก็แผ่ไปให้ด้วย อย่าลืมว่ายังผูกพันกันประมาณสิบชาตินี่ยังผูกพัน เราเคยสังเกตเห็นไหมว่าบางครั้งเราไปในต่างถิ่นต่างที่ เพียงแต่มองเห็นหน้าคนใดคนหนึ่งเกิดรักกัน คุ้นเคยกันเหมือนอยู่ด้วยกันมาเป็นร้อยปี นั่นก็ให้รู้เถอะว่าชาติก่อนประมาณสิบชาติย้อนมานี้ เราเคยอยู่กับบุคคลเหล่านี้ เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเต้ากันก็ได้ อาตมานั่งก็เป็นแอโรฟอร์สแอร์ไลน์ไปโซเวียตไปแอฟริกา ชายคนหนึ่งนั่งห่างไกลกันขั้นอยู่ตั้งสี่เก้าอี้ มองเห็นหน้ากันครั้งเดียวนะเหมือนกับรู้จักกันมาเป็นร้อยปีทำคอยาวๆตะโกนถามข้ามหน้าคนโน้นคนนี้มาชาวเยอรมัน จนหาเรื่องย้ายเก้าอี้ไปหากันจนได้ รักกันแพงกันรู้พบกันวันนั้น คงจะเคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่ชาติก่อน มีอะไรแกก็ขนมาปันกิน อันนี้ก็เหมือนกันเราไม่ใช่เกิดมาชาติเดียวนะ เกิดมาหลายแสนชาติหลายโกฏกับพ่อแม่เราก็มีหลายแสนหลายโกฏพ่อแม่ลูกเต้าก็มี เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันอุทิศส่วนกุศล นอกจากให้แก่ตนเองแล้วจงให้แก่บิดามารดาแก่บรรพบุรุษ อย่าขี้ทีเบิดบ่เป็นดอก เหมือนแสงสว่างยิ่งให้คนอื่นมาจุดต่อยิ่งสว่างไปใหญ่เลย การทำบุญให้แก่ตนเองนี่เป็นชีวิตที่เตรียมพร้อม ไม่แน่ใจตายไปแล้วลูกเต้าเขาสิเฮ็ดให้บ่น้อ เฮ็ดไว้เลยให้เจ้าของล่วงหน้าแจกเขาไปไว้ท่าเพิ่นว่าอิทะโมทติเปจะโมทติโสโมทติโสปโมทติ เขาชื่นชมในโลกนี้ เขาชื่นชมในโลกหน้าแม้แต่จะตายไปแล้ว ด้วยบุญที่เขาทำเองในชีวิตนี้
ทีนี้มาดูผัวทำให้เมียบ้าง เปิดหน้าถัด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 ไป เล่มที่ยี่สิบหกหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ท่านก็จะพบผัวทำให้เมีย เศรษฐี ซึ่งมีเมียเป็นเปรตแต่ก่อนชาติก่อนนันทาเปรตเปรตคนนี้ชื่อว่านางนันทา เศรษฐีนำกองเกวียนห้าร้อยเล่มนำไปค้าขายอย่างต่างเมืองจากนครสาวัตถีผ่านไปไปถึงป่าใหญ่แห่งหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าปวดท้อง ก็เลยบอก บริวารกองเกวียนว่าพวกท่านทั้งหลายจงรอคอยเราเราจะไปธุระในป่า ก็ไปนั่งถ่ายอุจจาระในป่า ปรากฏว่ามีผู้หญิงแปลกประหลาดโผล่หน้าขึ้นมากลางดงลึก มีเนื้อหนังเป็นปูดเป็นปมเต็มไปหมดผิวดำเงี่ยมมีเขี้ยวงอกออกมา สี่เขี้ยวข้างล่างข้างบน แต่ปรากฏว่าผมยาวสยายปิดอวัยวะอวัยวะเพศ ลักษณะดูไม่ออกเลยไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรเหม็นสาบคลุ้งไปหมดเสื้อผ้าไม่มี เศรษฐีตกใจกลัวว่าอย่าเข้ามานะท่านเป็นมนุษย์หรือท่านเป็นอะไร นางนี้บอกว่าพี่ พี่เป็นผัวสุดที่รักของฉัน ฉันเป็นเมียของพี่แต่ฉันเป็นเปรตฉันไม่ใช่มนุษย์แต่แล้วก็เล่าไปว่าฉันไม่มีอยู่ฉันไม่มีกินไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ช่วยฉันด้วยเถิดพี่ เศรษฐีบอกว่าเธออย่าเข้ามาเธออยากจะได้เสื้อผ้าอาภรณ์ข้าวน้ำอยู่ในเกวียนตั้งห้าร้อยเล่มเธอจะเอาเท่าไหร่เธอรอฉันที่นี่อย่าเข้ามานะฉันออกไปจะจัดแจงมาให้ นางเปรตนี่บอกว่าช้าก่อน แม้พี่จะยื่นให้ด้วยมือสิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นดินบ้างเป็นไฟบ้างเป็นแกลบบ้างเป็นทรายบ้างฉันไม่ได้รับดอกพี่ พี่จงรีบนำกองเกวียนออกจากดงนี้ไม่นานนักมหาเมฆจะตั้งขึ้นฝนหาใหญ่จะตกลงมาสินค้าในเกวียนของพี่จะพินาศ เพราะสมัยก่อนพ่อค้าต้องค้าขายกันด้วยเกวียน ขอให้พี่จงรีบเอาอะไรปกปิดสินค้าอย่าให้เปียกแล้วนำเกวียนผ่านดงใหญ่นี้ไปให้เร็วๆหาความปลอดภัยพ้นจากห้วยจากคลองจากลมจากเลนไม่นานนักฝนจะตกลงมาอย่างใหญ่หลวง และเมื่อพี่ผ่านไปแล้วพี่เห็นพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีพระสงฆ์ก็ดีสามเณรก็ดี หรือถ้าไม่มีเลยจงหาอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลผู้เป็นอนาคาริกะบุคคลก็ได้ผู้นุ่งขาวห่มขาวที่จงถวายข้าวน้ำผ้ายานพาหนะ คำว่ายานพาหนะในที่นั่นหมายถึงรองเท้าซะเป็นส่วนมาก คำว่าให้ข้าวน้ำผ้ายานพาหนะของหอมยานนี่ส่วนมากจะเน้นไปที่รองเท้ารองเท้าไม้รองเท้าอะไรเนี่ย เศรษฐีนี่ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงรอฉันจะจัดการให้ แล้วก็ออกมาบอกลูกน้องบริวารว่ารีบนำเกวียนออกไปถ้าหากมันเป็นจริงนางเปรตคงนี้คงจะไม่โกหกคงจะเป็นเมียของฉันในชาติก่อนแต่ฉันระลึกไม่ได้เขาบอกว่าอย่างนั้น ก็พากันรีบนำกองเกวียนออกไป เอาอะไรต่ออะไรปิดห่อไว้อย่างดีพอพ้นดงใหญ่ข้ามห้วยเล็กห้วยน้อยไปได้ก็มืด ก็พากันจอดเกวียนในคืนนั้นมหาเมฆคำรามฝนหาใหญ่ตกลงมาท่วมท้น ยิ่งทำให้เศรษฐีได้คิดขึ้นมาได้ว่านี้เป็นความอนุเคราะห์ของนางเปรตถ้าเธอไม่บอกสินค้าในเล่มเกวียนของเราคงจะพินาศเปียกโชกสูญเสีย คงจะเป็นการอนุเคราะห์ที่หวังดีต่อเมียของเราที่เป็นเปรตนั้น หลังจากนั้น พอสว่างขึ้นนำกองเกวียนออกไปอีกไปพบหมู่บ้านไปพบวัดวาอารามพระสงฆ์องค์เจ้าทำบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ได้ไปจ้างหมอร้องหมอลำซื้อเหล้าซื้อยาอะไรมากินดอกข้าวน้ำโภชนะอาหารผ้า ผ้านี้อยากจะบอกพี่น้องทั้งหลายเวลาถวายคิดถึงผู้ที่ล่วงลับดับไปไม่ใช่ว่าอยากจะถวายก็ซื้อกางเกงซื้อผ้าถุงซื้ออะไรไปถวายพระนะไม่ได้มันไม่ถูก พระจับต้องไม่ได้สิ้นก็ดีผ้าถุงก็ดีเป็นวัตถุอนามาสนุ่งห่มใช้สอยไม่ได้ ส่วนมากพระก็ไม่ค่อยเข้าใจให้เขาจะเอามาถวายให้สิได้ขายต่อเอาเงินเนี่ยมันมันคือถ้ามันเสียหายไปบอด ซื้อผ้าที่ท่านจะนุ่งจะห่มผ้าจีวรนี่หรือผ้าเป็นไม้ๆไปถวาย เมื่อถวายแล้วก็บอกว่าอุทิศส่วนกุศลแก่ภรรยาของข้าพเจ้าผู้ล่วงลับไป ในปุเรชาติประชาชาติที่เคยร่วมกันมา หลังจากนั้นในวันต่อมาไม่นานก็ปรากฏภาพแห่งเทพธิดาที่เปล่งปลั่งเหมือนดวงดาวประกายพฤกษ์ได้เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่พี่ได้ให้ทานไปนั้น ก็เหมือนให้กับมือของฉัน แต่นี้ต่อไปพี่จงรู้จักกินรู้จักทานทำตนเองให้ชนะโลกทั้งสองอุโพโลกะวิชยปฏิปันโนโหติจงประพฤติตนให้ชนะโลกทั้งสองโลกนี้พี่ไม่อดไม่อยากแต่โลกหน้าพี่จะขาดแคลนถ้าไม่รู้จักกินรู้จักทาน อันนี้ตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่ผัวทำให้เมีย บ่เห็นเพิ่นว่าจักเทื่อไปจ้างหมอหลองหมอลำกินเหล้าเมายาเลี้ยงโขเลี้ยงคน อันนี้ยังมวนพากันเว้าเอามาใหม่ได้จังได๋ จังซี่เฮาเฮ็ดบุญแบบถูกต้องในศาสนาสัมบนำผู้ที่เป็นเหนือหน้าบุญทักขิณายบุคคลผู้ที่รับของท่านของเฮาล้วนแต่เป็นผู้มีอินทรีย์สงบระงับมาเสมาเสสหัสเสนะโยยะเชทะสตังสมัง เอกันจะภวิตัตตานังมุหุตัมปิปูชเยสาเยวะปูชนาเสยโยยันเยวัสสะสตังหุตัง ผู้ใดปรารถนาบุญจักพึงให้ทาน บูชาการอย่างอื่นสิ้นทรัพย์เดือนละหนึ่งพันติดต่อกันตลอดกาลร้อยปี การกระทำเช่นนั้น ยังไม่ได้บุญเท่ากับการบูชาผู้ฝึกตนแม้เพียงครั้งเดียว เอกันจะภวิตัตตานังมุหุตัมปิปูชเย เอกันจะเทื่อเดียวภวิตัตตานังผู้ที่ฝึกฝนตนมุหุตัมปิปูชเย บูชาผู้ฝึกตนครั้งเดียวครู่เดียวประเสริฐกว่าการบูชาอย่างอื่นสิ้นทรัพย์เดือนละพันติดต่อกันร้อยปี วันนี้เรามาบูชาผู้ฝึกตน คนที่มานั่งฝึกตนอยู่ตรงนี้มาจากหลายจังหวัดหลายตำบลอำเภอ ไม่ใช่คนทุกข์ยากมาขอทานทุกคนนี้ตั้งใจมาฝึกตนฝนตกก็นอนเปียกนอนสมนอนเขาเธอเดียวอยู่เฮือนอยู่ซ่านผู้ลงคนเพิ่นบ่ทุกข์เด้ เพิ่นหางมีแต่ว่าเพิ่นสมัครมาฝึกตน การที่เรามีเงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งหรือว่าข้าวเม็ดหักผักเส้นเดียวมาช่วยมาอุปถัมภ์บำรุงผู้ฝึกตน เงินบาทนั้นสลึงนั้นเหมือนเป็นเงินที่จ้างป้องกันความชั่วไม่ให้เกิดขึ้นในแผ่นดิน เป็นเงินที่ใส่ปุ๋ยให้คุณงามความดีงอกงามขึ้นสนับสนุนคนดีให้เจริญขึ้นให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าการบูชาผู้ฝึกตนแม้เพียงครั้งเดียวนี้ประเสริฐกว่าการบูชาอย่างอื่นที่จะต้องทำให้สิ้นทรัพย์เดือนละพันติดต่อกันเป็นเวลาร้อยปี